นิทานฟังเพลิน เรื่องแมวกับหมาจิ้งจอก บ่ายแก่วันหนึ่ง แมวกับหมาจิ้งจอกนั่งคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ หมาจิ้งจอกคุยโวโอ้อวดกับแมวว่า ในป่าแห่งนี้ข้าไม่เคยกลัวอันตรายอะไรเลย เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่าข้ามีวิธีเอาตัวรอดได้เป็นพันวิธี แมวชื่นชมความสามารถของหมาจิ้งจอกมาก โอ้โห เยี่ยมยอดไปเลย เจ้าช่างเก่งจริงๆ ไม่เหมือนกับข้า ข้าเป็นแมว รู้อยู่วิธีเดียว คือกระโดดหนีเท่านั้นแหละ งั้นข้าสอนให้เอาไหม อย่างคราวก่อน ตอนที่ข้าเจอกับราชสีห์น่ะ ข้าพูดหวานล้อมนิดหน่อยก็หลงเชื่อแล้ว หมาจิ้งจอกยังไม่ทันพูดจบ จู่ๆ ฝูงหมาป่าก็วิ่งกรูกันเข้ามา เจ้าแมวรีบกระโจนหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ทันทีส่วนหมาจิ้งจอกมัวแต่คิดหาวิธีใช้เล่ห์กลต่างๆนานาเพื่อเอาตัวรอด จึงถูกฝูงหมาป่ารุมกัดจนตาย แมวรำพึงรำพันกับตัวเองว่า ไม่น่าเลยเจ้าหมาจิ้งจอก เฮ้อ สุดท้ายแล้ว ตัวข้าที่มีวิธีการเพียงอย่างเดียว ก็ยังดีกว่ามีกลอุบายมากมาย แต่ไม่ได้ใช้สักอย่าง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรู้มากมาย แต่หากไม่รู้จักนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็ไม่มีความหมาย